กลับมาในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันดีกว่าค่ะ เอาเป็นว่าเริ่มเรื่องแรกเลยละกันเมื่อช่วงเวลาเนี่ยเพิ่งพูดกันไป ปลายๆเลยเมื่อกี้ที่พูดว่าน้ำท่วมอย่างนี้ค่ะ
น้ำท่วมดีกว่าฝนแล้งหรือเปล่าฮะ
ไม่แน่ใจ
อึ้งเลยน้องมีนถึงก็อึ้งเลย
ต่อเลือกไม่ได้อ่ะ คือน้ำท่วม มันก็แล้งเหมือนกันบ้าแบบคือมันท่วมมากจนแบบทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าแล้งเลยคือก็ไม่มีผลผลิตแต่ก็อยู่ได้หรือว่าเลือกแล้งดีกว่า
<laughs> ไม่รู้อะไรจะดีกว่ากันนะคือไม่เกิดดีกว่านะฮะ
เออ ค่ะ เพราะฉะนั้นมาดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับ บ้านนะคะสมัยก่อนอย่างแรกเลยเขายกพื้นสูงใช่ไหมคะอาจารย์
ก่อนอื่นนะฮะที่จะมาสู่เนื้อหาเดี๋ยวขอ
ค่ะ
แยกแยะปัญหาของประเทศไทยให้ท่านผู้ชมฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
อ่า ได้ค่ะ ค่ะ
ปัญหาหลักๆของบ้านเราของประเทศไทยน้องมีน คือเราอยู่ในโซนเรียกว่า tropical
อืม
culture
ค่ะ
คือภูมิอากาศแบบร้อนชื้นอยู่ในแถบเส้นศูนย์สูตรซึ่งปัญหาหลักๆก็คือความร้อน
อืม
และปัญหาหลักๆอีกอันหนึ่งก็คือความชื้น
อืม
ซึ่งความร้อนนั้นมาจากแสงแดดเป็นหลัก
ค่ะ
เราจะเจอแดดเรียกได้ว่าตลอดทั้งปีเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนะฮะแดดแสงแดดแรงกล้ามากเลย
ค่ะ
จนโอ้โหมันเยอะเกินไปหรือเปล่า และอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของความชื้นเพราะว่าเราอยู่แถบเส้นศูนย์สูตรน้องมีน
อืม
มันก็มีความชื้นมีอะไรต่างคือได้รับอิทธิพลจากพวกบรรดาแหล่งน้ำมหาสมุทรอินเตอร์เดียอะไรต่างๆนี้นะฮะทะเลจีนใต้อ่าวไทยอะไรต่างๆนี้มันก็ลมเวลามันพัดเข้ามาหาประเทศไทยของเรามันก็จะหอบเอาความชื้นเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อ่า
โดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่แถบจังหวัดภาคใต้
ค่ะ
ไล่ขึ้นมาจนถึงกรุงเทพภาคกลางอะไรต่างๆนี้จะได้รับอิทธิพลมากเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีเนี่ยความชื้นมีไอน้ำอยู่ในอากาศอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เราเกิดอาการที่เรียกว่าเหนียวเหนอะหนะตัวอยู่ตลอดเวลาคือมีแสงแดดเข้ามาแล้วนะฮะ
อืม
เวลาเดินไปลมไม่พัดอะไรต่างโอ้ทำไมเหงื่อมันออกง่ายจะมันเหนอะตัวไปหมดเลยประมาณนี้นี่ปัญหาหลักๆของบ้านเราเลย
เนาะ ค่ะ ค่ะ
นะ ตรงนี้
รู้ปัญหากันไปละขอรู้วิธีแก้กันเลยดีกว่า
รู้วิธีแก้กันอีกแล้วนะฮะก็แก้กันไป4แบบ4วิธีกันนะฮะเบรกละ4วิธีกันวันนี้มาฝากกัน8เรื่องเรื่องแรกเมื่อกี้น้องมีนถามว่า
ค่ะ ว่าบ้านสมัยก่อนเนี่ยเขายกพื้นกันสูงสูงมันมีประโยชน์ยังไงคะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะในบ้านเรือนของคนไทยสมัยโบราณเนี่ย
ค่ะ
เขายกพื้นกันสูงพอสมควร
อืม
ความสูงที่เขายกกันเนี่ยผมว่ายกกันเป็นชั้นๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ชั้นเนี่ยที่ว่าผมว่ามันก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 2-3 เมตร
อืม
ประโยชน์คืออะไรประโยชน์แน่เลยเรื่องแรกๆคือหนีน้ำอันนี้แน่ๆอยู่แล้วเพราะว่า
อา
ประเทศไทยสมัยก่อนอยู่ในที่ราบลุ่มนะคือแล้วเราก็มักจะปลูกตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนของเราเนี่ยอยู่ใกล้แหล่งน้ำลำคลองเพราะว่ามันเหมือนเป็นแหล่งทำมาหากินของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพาะปลูกเกษตรกรรมการทำประมงปศุสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หน้าน้ำน้ำมันก็ท่วมเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องยกพื้นให้มันสูงให้มันเหนือให้มันพ้นน้ำซึ่งตรงนี้ก็เป็นรูปแบบของสถาปัตยกรรมที่ได้รับการ พัฒนาการปรับปรุงแก้ไขมาจนเป็นสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของบ้านเรา อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการยกพื้นแต่คราวนี้ประโยชน์ต่อมาก็คือเรื่องของการใช้พื้นที่
ค่ะ
ใต้ถุน
อืม
ในช่วงเวลากลางวันเพราะว่าแสงแดดมันแรงมันรุนแรงมาก
ค่ะ
การที่จะไปอยู่บริเวณด้านบนเนี่ย
ร้อน
ร้อนนะฮะเขาก็มาหลบแดดหลบอยู่ภายใต้ถุนใต้ชายคาอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็พื้นที่เหล่านั้นก็ยังใช้เป็นพื้นที่ในการที่จะประกอบกิจกรรมในช่วงเวลากลางวันได้ด้วยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราในสมัยปัจจุบันก็ยังยกพื้นกันอยู่แต่มักจะยกประมาณสัก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
40-70 เซนอะไรประมาณนี้
คือยกแค่แบบเป็นบันไดก้าวขึ้นไปสวยงาม
ยกขึ้นมาให้สวยงามใช่ประมาณนั้นมากกว่าแต่จริงๆแล้วนะฮะไอ้ระดับเนี้ยมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่าถึงแม้จะน้ำท่วมเนี่ย
ค่ะ อืม
มันท่วมบางทีบางที่เนี่ยมันท่วมสูงเกิน1 เมตรและที่สำคัญในแง่ของกระบวนการก่อสร้างนะฮะ
ค่ะ
การที่ท่านผู้ชมยกพื้นบ้านของท่านผู้ชมไปประมาณ 40-70 เซนเนี่ย วิธีการที่จะทำให้พื้นด้านล่างเนี่ยมันไม่มีช่องโหว่อะไรต่างๆนี่มันต้องมีการถมทรายเข้าไป
อ๋อ
หรือถมดินเข้าไปซึ่งตรงนี้ค่าใช้จ่ายแพงมากและที่สำคัญความสูงระดับ
ค่ะ
40-70 เซนเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ให้คนงานเนี่ยลอดที่จะไปแกะไม้แบบที่เวลาเราตั้งพื้นเทคอนกรีตอะไรได้ซึ่งมันจะเป็นการสูญเปล่าซึ่งเวลา
อ๋อ
เขาคิดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเขาก็จะคิดรวมค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปด้วยเพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขนะฮะก็ควรจะยกเข้าไปให้มันพอที่จะ
ค่ะ อืม
ประเด็นแรกเลยก็คือ ความสูงพอที่จะไปแกะไม้แบบ
อืม
ใต้ถุนได้นี่ก็ลดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างไปก็ประมาณสัก1.20 เมตรหรือ1.50 เมตรไปเลย
โอ้นี่ขั้นต่ำเหรอคะ
ประมาณ1.20 เมตรคือพอจะมันจะก้มตัวลอดเข้าไปให้ช่างเข้าไปแกะไม้แบบที่เป็นตั้งพื้นเทคอนกรีตใต้ท้องพื้นไปได้นะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือความสูงระดับนี้เนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยพอที่จะเดินลอดเข้าไปเพื่อ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตรวจตาดูแลในเรื่องของอุปกรณ์ท่อเทออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นการบำรุงรักษาตรงนี้มันก็จะช่วยได้และที่สำคัญมันก็ทำให้เกิดการ
อืม
ไหลเวียนของอากาศใต้ตัวอาคารพวกนี้มันก็จะทำให้ตัวโครงสร้างหรือตัวพื้นอาคารนั้นมันเย็นลงไปด้วยนี่ประโยชน์ข้อที่หนึ่ง
อืม ค่ะ อืมอันนี้เรื่องของการยกพื้นนะคะ
ครับ
เรื่องต่อมาค่ะบ้านเราเนี่ยก็โหฝนตกกันบ่อยมีทั้งแดดมีอะไรสาดเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีรูปแบบไหนที่จะช่วยเรื่องแดดเรื่องฝนคะ
อ่ะ ก็เป็นเรื่องของชายคา
ค่ะ
นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยชายคาที่เรามักจะเห็นกันในรูปแบบบ้านจัดสรร นะฮะหรือรูปแบบบ้านสมัยใหม่ในปัจจุบันของเราเนี่ยก็มักจะยื่นกันมายื่นไม่ค่อยเยอะนะน้องมีน
อืม
ผมว่า บางที 30 เซนก็มีนะ
อื
บางทีก็ 50-60 เซนแต่จริงๆเนี่ยระยะประมาณนี้เนี่ยมันเป็นระยะที่
ม
มันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของแสงแดดแล้วก็ไอตัวความรุนแรงของฝนที่เกิดขึ้นในบ้านเราได้
อื ม
ความไอตัวระยะที่เกิดขึ้นประมาณ 50-60 เซนเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นการก๊อปปี้มาจากบ้านในต่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งเขาอาจจะมีข้อจำกัดนะฮะว่าเขาต้องยื่นมาเท่านี้ก็เพราะว่าเขา กลัวว่าจะหลังคามันจะพังลงมาเพราะว่ามันจะเกิดการทับถมของหิมะที่มันมีน้ำหนักมากๆประมาณนี้นะครับแต่ว่า
อืม
ระยะที่ถูกต้องของบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยยิ่งยื่นมากไปเท่าไหร่ยิ่งดีน้องมีน
อุ้ยจริงเหรออย่างในตัวอย่างนี้ที่ถือว่ากำลังดีไหมคะ
ก็ยื่นอันนี้ผมว่าไม่น่าจะเกิน1 เมตรนะฮะก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำนะว่าควรจะประมาณสัก1
อ๋อ
เมตรถึง1 เมตร 20 เซน
ค่ะ
เพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่โครงสร้างมันสามารถรับน้ำหนักได้โดยที่ไม่ต้องมีการติดตั้งตัววัสดุค้ำยันแต่อย่างใดนะฮะแบบนี้อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการใช้ข้อดีของโครงสร้างให้เป็นประโยชน์นะครับลักษณะแบบนี้นะฮะก็มันก็จะช่วยในการที่จะกันทั้งแสงแดดแล้วก็กัน
ค่ะ อืม
ลมกันฝนต่างๆที่เกิดขึ้นนะในช่วง
ค่ะ
ฤดูกาลต่างๆได้นะครับอย่างเต็มที่อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ
ค่ะ อืม มาดูกันต่อนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งปัญหาเหมือนกันค่ะ คือบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนแล้วก็ไม่มีทางให้ลมไหลผ่านเลย
ครับ
ทำยังไงดีคะอาจารย์
คือข้อแนะนำอีกข้อแนะนำหนึ่งนะครับซึ่งเราจะสังเกตได้นะครับจากตัว เรื่องของรูปทรงของหลังคาในบ้านเรือนไทยในสมัยโบราณเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะฮะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีองศาการมุงหลังคาเนี่ยค่อนข้างสูงชันมากบางทีอาจจะ
ค่ะ
40-45 องศาเลยก็ตามซึ่งตรงนี้มันเป็นมาจากข้อจำกัดในการใช้วัสดุ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เทคโนโลยีการผลิตวัสดุก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมากมายนักนะฮะ
อืม
วัสดุกระเบื้องที่มาใช้เป็นวัสดุส่วนใหญ่เป็นวัสดุแผ่นเล็กพอวัสดุแผ่นเล็ก
ค่ะ
อย่างพวกกระเบื้องว่าวกระเบื้องหางมนพวกนี้นะฮะมันก็จะมีรอยต่อเยอะพอมีรอยต่อเยอะเนี่ยมามุงกันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดการไหลย้อน
อืม
ของน้ำฝนได้ในกรณีที่ลมกรรโชกต่างๆเหล่านี้รอยต่อเยอะก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดการรั่วซึมได้ของบริเวณหลังคาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยแก้ปัญหาช่างไทยในสมัยโบราณก็เลยแก้ปัญหาให้ตัวหลังคานั้นน่ะมันต้องมีองศาสูงๆมีความลาดชันมากๆเพื่อช่วยในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถระบายน้ำฝนไปได้เร็วขึ้นนะฮะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยลักษณะของการที่ทำให้พื้นที่ใต้หลังคา
อืม
มันก็ยังเป็นประโยชน์อยู่ในแง่ของการทำให้เกิดการ
ค่ะ
ระบายอากาศของช่องว่างใต้หลังคา
อื
นะฮะตรงนี้
ม ค่ะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของช่องว่าง
ครับผมและที่ในตัวอย่างแบบนี้ที่เราเห็นกันนะก็ในภาพตรงนี้ก็คือทำออกมาเป็นหลังคา2ชั้นเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวบ้านด้านล่างเนี่ยเย็นอย่างแน่นอนก็คือในตัวด้านล่างนี้เขาก็เทสแลบไปนะฮะก็เป็นพื้นหลังคาชั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วเขาก็ทำหลังคาซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ส่วนด้านบนเนี่ยมันก็รับแดดอะไรต่างๆเลยนี่ไป
ใต้หลังคาด้วยไหมคะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ แต่มันคงไม่ลงมาถึงข้างล่าง
มันก็ไม่ได้มีการถ่ายเทความร้อนลงมาสู่ภายในตัวบ้านด้านล่างและแถมยังมีตัวช่องว่างใต้หลังคาใต้ผืนหลังคาด้านบนเข้าไปอีกตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้เกิดการระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ผ่านไปแล้วนะคะ3-4เรื่องแล้วนะ
ครับผม
สี่เรื่องด้วยกันนะคะการทำให้บ้านเนี่ยกลับมาเย็นโดยใช้แนวคิดรูปแบบของบ้านไทยสมัยก่อนนั่นเองนะคะยังเหลืออีก4เรื่องค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันแล้วกันเนาะช่วงนี้ไปพักกันก่อนค่ะ
ครับ ได้